ไฟเป็นไฟสามปุ่มอเมริกาที่เขาเรียกกันนะครับ
โอเค
เครื่องเป็นแคมเดี่ยวฮะ
นะก็ยังเป็นดีอยู่เนาะ
ใช่ดีด็อก
เติมให้หน่อยเติมให้นิดนึงนิดนึงพอน่ารัก
ได้ได้ครับพี่
ไม่น่ารักแล้ว
ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชม Civic 3 ประตูนะฮะก็เป็นรถขวัญใจวัยรุ่น 90 นะครับสำหรับคันนี้เป็นแบบ step เขาเรียกว่าอะไร racing บ้านๆนะครับทำขึ้นมาจากรถที่ไม่สามารถวิ่งได้อะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆปั้นมา ก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับและรายละเอียดของตัวรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับและสำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านแต่งรถที่จบในร้านเดียวนะครับก็ขอแนะนำเลยครับ Racetec อ่างศิลาครับไม่ว่าจะเป็นล้อท่อโหลดฟิล์มกรองแสง strut ปรับเกลียวเคลือบเซรามิกรวมถึง remap แล้วก็ accessory แต่งจุกจิกมากมายนะครับก็สำหรับใครนะครับที่เข้าไปใช้บริการนะครับแล้วบอกมาจากช่องงงสินาครับรับราคาพิเศษไปเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ Racetec อ่างศิลาครับติดต่อพี่นิวไปได้เลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะและก็ช่องงงสินะด้วยนะครับก็ไปกันเลย
สวัสดีครับผมชื่อหลิวนะครับ
ชื่อหลิวเนาะ
ครับผม
โอเควันนี้อยากจะให้หลิวอ่ะช่วยรีวิวเจ้า3 ดอคันนี้หน่อย
ได้ครับก็ต้องบอกก่อนว่าคันนี้คือผมปั้นขึ้นมาตั้งแต่แบบว่า รถยังเป็นซากเลยเพราะว่าจอดมาก็6-7 ปีแล้วอะครับ
อ๋ออันนี้ได้มาจากไหนได้มาจากไหน
ได้มาจากแบบว่าคือก็เปิดเลื่อนเพจเลื่อนอะไรแล้วไปเจอคันนี้มาเราก็เลยเอ้ยอยู่ใกล้เราด้วยเราก็เลยรีบไปเอามา
คือตอนแรกขับได้ปะ
ขับไม่ได้เลยครับ ขับไม่ได้
ยกสไลด์เป็นซากมาเลย
สไลด์เป็นซากมาเลย ก็คือภายในก็ไม่มีอะไรสักอย่าง
อันนี้คือปั้นมาจากคือเหมือนชุบชีวิตมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคก็
ก็คือทำใหม่
เดี๋ยวไปดูว่าเราทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้แล้วกันโอเค
ได้ครับโอเคครับ
ก็เริ่มจากภายนอกก่อนก็ได้ฮะ
ครับภายนอกก็จะเป็น เริ่มไฟก่อนแล้วกันพี่
ตัวไฟมาดูตัวไฟกันดีกว่า
ไฟเป็นไฟสามปุ่มอเมริกาที่เขาเรียกกันนะครับ
สามปุ่มเมกาไอ้ปุ่มเมกาคือไอ้นูนๆออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับที่นูนออกมาใช่ครับ
อ๋อ มันช่วยอะไรวะเนี่ยเขาเรียกรวมแสงปะมีผลไหมน่าจะมีไหม
น่าจะนะครับ ได้สวยงามด้วยอะไรเงี้ยแปลกตาดีพี่
กิ๊บเลยนะ
ครับ
อันนี้คือได้มือสองมา
ใช่ครับใช่ครับได้มือสองมา
อ๋อ อยู่ที่เท่าไหร่ฮะอันนี้
ราคาตอนนี้ไม่มั่นใจนะพี่แต่หน้าปีสองปีแล้วน่าเคยเห็นคนลงอยู่ประมาณ7,000
7,000ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วไปเท่าไหร่แล้วโอเคครับผมจัดไปอ่ะ
ใช่ ไม่มั่นใจครับผม ครับแล้วก็เป็นพวกลิ้นหน้าลิ้นทรงเฟิร์สอะไรอย่างเงี้ย
รีทรงเฟิร์ส
ใช่ของ
โอเคก็
พี่โอมเขา
อ๋อพี่โอมโอเคฮะ
งานพี่โอมเขาครับ
จัดไปภายหน้าก็แบบเดิมๆมีลิ้นมีไฟมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ครับมีลิ้นใช่
ยังคงความคลาสสิกอยู่
ใช่ครับ
โอเคครับผมอ่ะต่อมาที่
เราจะเป็นเรื่องล้อ
มาดูล้อกันดีกว่า
ล้อเป็นล้อ D2 ครับถอดมาจาก D2
อ๋อเป็น
ออฟ50ครับพี่
อ๋อ 50
ใช่ครับล้อ6ครึ่งล้อกว้าง6
โห แล้วนี่คือลองเยอะไหมน่ะ
ลองมานิ้วหนึ่งครับ
อ๋อนี่ spacer
ใช่ครับลองนิ้วหนึ่ง
โห เอาเรื่อง
ใช่ครับ
จัดไป แล้วยางก็เป็นซีรีส์
ยางเป็นของโตโยครับ TR1 ฮะ
โตโยนะ 195 50ก็เป็นมาตรฐานเนาะ
ใช่ครับ ใช่
โอเคฮะก็ดูนะสีน้ำเงินแล้วก็ล้อขาวนะก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ฮะ ครับ
โอเคและช่วงล่างหลิวใช้เป็นของอะไรฮะ
ช่วงล่างใช้เป็นโช้คของ Emotech ครับ
Emotech นะตอนนี้นี่กำลัง
ใช่ Emotech
ใส่กันเยอะอยู่นะ Emotech
ใช่แล้วก็ช่วงล่างพวกบูทต่างๆก็เป็นของ Mono Racing
ผู้บูทพวกนี้ก็คือเหมือนเราเปลี่ยนใหม่หมด
ใช่เปลี่ยนใหม่หมดครับเป็นของMono Racing ครับ
โมโนเนาะโอเค
ครับแล้วก็เป็นพวก subframe SR อะไรอย่างเงี้ยครับข้างหลังใช่
โอเคก็อยู่ด้านล่างข้างหลังเนาะ
ใช่แต่ผมทำแบบว่าอย่างของคันอื่นก็จะเป็นสีเงินผมว่าแหวกหน่อยก็เอาไปเป็น powder coat เป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ย
เอาไป powder coat ใหม่อ๋อเดี๋ยวมุดไปดู
ใช่ครับ <laughs> แต่มันจะดูมืดๆทึบๆหน่อย
ได้โอเคนะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่า
ครับ
ด้านหลังหลิวทำอะไรไปบ้างฮะ
ครับก็ มีแค่เดิมหมดเลยพี่ก็เป็นช่วงข้างล่างนี่แหละครับ
อ๋อที่ว่าเอาไปทำ powder coat นะ
ใช่ครับก็จะเป็นประมาณนี้
ให้ดูอ๋อนี่ไงนี่นะ
ใช่ฮะ
subframe เขาก็จะเป็นคนอื่นเป็นมิเนียมเป็นแบบ
เงาเงาสีเงินใช่ครับ
เงาเงาอันนี้ก็คือ powder coat ดำมาโอเค
ครับ
ถือว่าสวยนะ
ครับ
จัดไป ทรงหมวกกลางคืนเหมือนแบบรถดังเดิมแหมแต่มี
คือใจอยากทำแบบ ออกแนวแบบคันโจ <laughs> แต่ยังไปได้ไม่เท่าไหร่
อ๋อ โอเคฮะผมนี่
ครับ ข้างในก็รื้อโล่งหมดพี่ก็จะเป็น
อันนี้เปิดได้ปะ
โรบาร์เปิดได้อย่าเปิดให้ดูครับ
เปิดได้ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายแป๊บนึง เดี๋ยวไปหา เปิดให้หน่อยสวัสดีครับ
ของเยอะๆหน่อยนะพี่
โอเค
<laughs> ครับเบาะก็จะเป็นพวกเบาะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นของพวกบายโลแม็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเดี๋ยวไล่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ได้ครับ ได้
อันนี้ก็คือเก็บ
เปลือยโล่งเลย
สีนี่คือปิ้งมาหรือยังไง
ไม่ได้ปิ้งครับคือก็ทำแค่นอกในเฉยๆไม่ได้ถึงกับปิ้งขนาดนั้นใช่ครับ
อ๋อนอกในเฉยใช่ปะก็คือทำพร้อมกับสีข้างนอกเลยอันนี้คือมันคือสีอะไรเนี่ย
ใช่ครับ ผม ผสมตามใจฮะ
อ๋อผสมหน้างานเลย
ใช่เอาน้ำเงินแบบไม่มีมุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ถ้ามีมุกก็จะคำหน่อย
ใช่ <laughs> อันนั้นคนละมุกพี่
<laughs> โอเคโอเคอันนี้ทำที่ไหนมา
<laughs> ครับ อ่า หมายถึงสีเหรอพี่สีทำอู่แบบพวกกันครับรู้จักกันใช่
สี อ๋อเป็นเพื่อนๆเนาะโอเคครับผมขอดูท่อนิดนึง
ใช่ครับ
อึ๊บ
ท่อผมไม่มั่นใจของแบรนด์นะพี่แต่ผมถอดมาจากรถแข่ง circuit
อ๋อโอเคครับผม
ใช่เอามาใส่ ใช่ครับ
ได้นะภายนอกก็มีประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวหลิวไปอยู่ฝั่งนึงก็ได้ครับ
ได้ครับ
โอเค
ภายในก็ง่ายๆเลยพี่โล่งๆก็เป็นแบบแผงประตูของอาลูชีตครับ
อ๋อ
ใช่เป็นแผ่นมิเนียม
ฝั่งนี้ก็คือ เป็นอันนี้อะไรสแตนเลสเหรอหรือ
มิเนียมครับ
มีเนียมอ๋อโอเค
ใช่ของอาลูชีตฮะ
เอาเรื่องอันนี้โอเคอยู่สวยอยู่
สั่งทำ ใช่
โอเคครับต่อมา
โล่งๆเลยฮะแล้วก็เป็นพวกแบบพวง
เป็นมีพวงโมโม
โมโมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เบาะแค่นั้นครับเน้นซิ่งกลางคืนเฉยๆพี่ครับ
คือเลสซิ่งไม่มีอะไรมาก
ใช่
เบาะคู่พวงมาลัย
ใช่ครับ
อันนี้นึง ก็ไม่มีอะไรแล้วก็พวก
ใช่ โล่งๆเลย
โล่งๆอันนี้คือแผงหน้าก็ยังเป็นเดิมๆอยู่เนาะ
ใช่ครับก็มีแต่ตกแต่งขึ้นมา ก็แค่ปุ่ม
นี่ใช่ปะ
ครับของสปาโกงครับถ้าจำไม่ผิดนะไม่มั่นใจ
อ๋อโอเคครับผม
ครับเอาไว้เช็คพวกแบบว่าเช็คโชว์หรือแบบว่ารอบ
ก็
VTEC เปิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไฟก็จะติดขึ้นมา
ก็คือถ้าเหมือนคล้ายๆกับZD เวลามัน peak มีค่า peak มันก็จะขึ้นสีแดงให้เรารู้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับพี่
เหมือนรอบเนี้ยเราเซตไว้ 8,000 พอถึง 8,000 แดงปุ๊บเราก็ไม่ต้องมองรอบเรามองไฟเอา
ครับครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคจัดไป
ครับ
นี่สายซิ่งนี่
ใช่ซิ่งอย่างเดียวครับพี่
<laughs> โอเคอ๋อภายในก็ประมาณนี้ เปิดฝากระโปรงไงวะเนี่ย อ่ะ
เปิด
โอเค ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องฮะ
ใช่เครื่องเป็นแคมเดี่ยวฮะ
โอเค นะก็ยังเป็นดีอยู่เนาะ
ใช่ดีด็อก
โอเคอ่ะทำอะไรไปบ้างครับหลิวเครื่องเรา
ก็เครื่องตอนนี้ยังเป็นแบบเดิมๆเลยพี่ก็มีแบบกระจุกกระจิก
อ่า
รอบแต่งของแต่งภายนอกครับ
อ่า
พวกรางพวกคอยดีฝา
ไอดีก็เป็นโปสกังใช่ไหม
ครับ
โอเคอันนี้ก็
รางน้ำมัน
มีฝาและเครื่องแบบ ทำซิ่งอะไรไปบ้าง
อันนี้ยังไม่ได้ทำอ่ะพี่คือรถเพิ่งเสร็จยังไม่ได้ทำเครื่องยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ก็เอามาออกมาเลยใช่ครับ
ยังไม่ทำ อ๋ออันนี้คือรถเพิ่งเสร็จเลยจัดไปก็ถือยัง สภาพในสภาพรถกี่ปีรถมันกี่ปีแล้ววะน่ะ20 ถึง
30ได้ใช่ครับ
30นะ ในสภาพนี้ก็ถือว่า
ได้
ได้แล้วนะคือ
เพราะว่าเอามา ตั้งแต่ทำรถเสร็จมาไม่ได้รื้อเครื่องเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็วิ่งออกมาเลย
โอเค ดีดีนี้ยังเป็นดีอยู่นะ
แล้วก็มีแค่แบบเรื่องระบบน้ำมันแค่นั้นพี่
แล้วอันนี้มีจูนมีอะไรไหมฮะ
มีจูนนิดหน่อยจูนพวกจูนถนนครับพี่ยังไม่ได้ขึ้นไดโน่
อ๋อก็คือจูนถนนยังไม่มีเลขยังไม่รู้เลขว่าเท่าไหร่อะไรยังไง
ไม่มีแบบ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับไม่ได้คือเพิ่งเสร็จได้ไม่ถึงเดือนเลยพี่
อ๋ออันนี้เราใช้น้ำมันอะไรอ่ะ
<laughs> ครับ E20ครับ
E20 นะโอเค
ใช่
ก็อะไรประมาณนี้เครื่องยนต์นะก็ยังเป็น D อยู่นะ
ใช่ครับ
หลายๆคนก็จะเห็นว่ามันเป็น
ดีด็อก
B หลายๆคนแล้วแต่ D มันก็ยังมีอยู่
ใช่ใช่ ใช่ฮะ ยังเป็นบีอยู่
โอเคก็ถือว่าสวยครับยังเหลืออีกหน่อยนึงยังเหลืออะไรให้เล่นอีก
ครับ ใช่
<laughs> ยังเหลืออะไรให้ทำอีก
ก็ว่าจะทำอย่างต่อไปจะทำเครื่องแล้วอะพี่
ก็คือจะมาลงเครื่องแล้ว
ใช่ครับ ใช่ว่าจะเอาไปให้สุดของเครื่องดีเลย
โอ้ อ๋อก็คือยังอยู่ในซีรีส์ดี
ที่แบบตั้งใจไว้ ใช่ครับ
ไม่ไป B แน่นอน
ยังครับ
ถ้ามารอบหน้ามี B นี่ตีมือเลยนะ
<laughs> ได้ครับ อาจจะมารอบหน้าอาจจะมาดีแบบเครื่องซิ่งแล้ว <laughs> ครับ
ก็เป็นดีซิ่งแล้วนะโอเคจัดไป
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอฟังเสียงเจ้ารถคันนี้หน่อยแล้วกันครับผมจัดไป
ได้เลยครับได้เลยครับ
เติมให้หน่อยเติมให้นิดนึงนิดนึง
อ่าได้ได้ครับพี่
พอน่ารัก ไม่น่ารักแล้ว <laughs> โอเคประมาณนี้
โอเคครับพี่ ครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ พี่
มีอะไรอีกไหมสำหรับคันนี้
ของมันไม่เยอะอะของมันดิบๆก็เลยแบบไม่รู้จะโปรโมทอะไร
ไม่มีปัญหาเรามาแชร์เขาเรียกว่าอะไรแนวทางกันดีกว่าว่าเอ้ย่
ใช่ ใช
อะไรยังไง
ใช่
ไอ้แล้วทำไมถึงเลือก3ดอดีกว่า
ชอบทรงรูปทรง body ด้วยคือเห็นแบบว่าเฮ้ยสไตล์นี้มันทำมาสวยแล้วอะไรเงี้ยแล้วรถมันดูแบบ
มันดูสวย
เบาดูสวยด้วย
มัน body มันดูเล็ก
ใช
สว่ย มันสวยแหละดูมองข้างหลังดิอะไรอย่างคันเหลืองคันนู้นนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่มองอย่างนั้นนู้นสวย
เห็นปะ มองด้านหลังนะแบบเฮ้ยอยากได้สักคันว่ะ <laughs> โอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับโอเคครับ
ได้มาวันนี้ก็ขอบคุณมากครับหลิวขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ใครที่สนใจ preset สำหรับรถซิ่งโดยเฉพาะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาหลักสิบ
โอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้า Civic 3 ประตูคันนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยนะแล้วก็แบบแต่ง clean แต่ว่าโดยทรงของ3 door มันค่อนข้างเป็นขวัญใจของวัยรุ่น 90 อยู่แล้วนะแล้วก็ไม่ใช่แค่วัยรุ่น 90 นะครับคือ โดยปัจจุบันก็เป็นที่นิยมกันมากนะครับและสำหรับใครนะครับที่มีรถซิ่งนะครับและอยากจะมาแบ่งปันแนวทางการแต่งกับเพื่อนๆนะครับก็สามารถทัก inbox ทางเพจได้นะครับก็เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาจอยกันครับผมและสำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านแต่งรถที่จบในร้านเดียวนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ Racetec อ่างศิลานะครับติดต่อพี่นิวไปได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย
I never want you to find out you make me go.